สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อตุ้มครับ
พี่ตุ้มทำนาทั้งหมดกี่ไร่
สามร้อยไร่ครับ
สามร้อยไร่นะครับฤดูกาลนี้ปลูกข้าวอะไร
ไอ้ข้าวเหนียวพันธุ์แม่โจ้ซ่องครับ
อ่าข้าวเหนียวพันธุ์แม่โจ้สองเนี่ยนะที่เราเห็นนี่นะ
ครับ ครับผม
อายุข้าวเท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าสิบวัน
ห้าสิบวันโอ้กำลังแตกกอกำลังสวยเลย
ครับผม
นะครับเขียวๆสวยๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนะครับแล้วดูสะอาดตามากเลยนะนะครับข้าวดงข้าวดีอะไรก็ดูไม่เยอะเท่าไหร่
ครับผม ครับบ่มักบาว
นะครับ อ๋อหมักบาวนะครับเข้าประเด็นเลย
<laughs>
ใช้ตัวนี้
ครับผม
หมักบาว
ครับผม
หมักบาวหมักแล้วเป็นไง
ได้พ่นดี สั่งแล้วก็หญ้าก็บางลง แล้วก็ข้าวดีดก็บางไปให้ไปเลยเกือบให้เลย
อืมนะครับแล้วก็นี่นี่ขุดมาดูใช่ไหมครับท่านผู้ชม
ครับ นี่กอเดียว ต้นเดียว
อันนี้กอเดียวเหรอครับโอ้โหท่านผู้ชมครับนี่นี่มือผมกำแทบจะไม่มิดนะฮะนี่เม็ดเดียวนะฮะนี่โหแล้วรากขาวใหญ่สวยอวบมากครับโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วประทับใจเลยชื่นใจเลย
กอเดียวนี่กอเดียว นะ ครับผมครับผม
เนาะอ่านะครับแล้วมีการฉีดพ่นอะไรบำรุงเพิ่ม
ฉีดโฟทีครับ
อ๋อฉีดโฟที
แต่ก่อแรงราก
อืมนะครับฉีดไปกี่ครั้ง
ได้พ่น ครั้งเดียวครับผม
ครั้งเดียวเองเหรอนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับฉีดไปครั้งเดียวใส่ปุ๋ยปกติเนาะ
<laughs> ครับผม
อ่าปุ๋ยได้ลดบ้างไหม
ก็ลดย่อนลงไป
อ่า
น้อยลงแต่ว่ามันแตกกอดี
ก็ถือว่าครับ อืมนะครับ
ดูรากยาวใช่ไหม
คือมันมาแบบนี้เราก็ลดปุ๋ยลงอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
อ่าบวกกับการใช้บาร์บวกกับการฉีดพ่นโฟที
อ่า ครับผม
สุดยอดมากๆเลยอ่ะนะครับความรู้สึกของพี่ตุ้มเนี่ยการใช้โฟทีกับบราวเนี่ยนะครับที่เราซื้อมาใช้ความรู้สึกเราว่ามันถูกมันแพงอะไรยังไง
ไม่แพงครับ ได้ได้พ่นดี
อืมนะครับ
แล้วก็น่าใช้
อืม
อยากให้ใช้กันทุกคนแหละ มองแล้วคือครั้งหน้าอยากใช้ได้แบบคือสภาพนี้คือได้พ่นเลย
เออ อืมนะครับ
มาดูได้ดูได้ไง
เพราะเราใช้เองเนาะ
ครับผม
นะครับขออนุญาตย้อนกลับไปถามเรื่องบาวอีกทีหนึ่งตอนที่เราหมักตอนที่เราย่อยเนี่ยนะครับลักษณะดินกับฟางนะครับมันเป็นยังไงย้ำอีกทีหนึ่งดิ
เปื่อยดี
เปื่อยดี
เวลาปั้นทำเทือกไม่มีฟางเลย
พี่หมักไปกี่วัน
แค่สิบประวัน
ประมาณสิบกว่าวันอ่าแล้วดินเป็นไง
ครับผม ดินก็ดี
อืมเนี่ยดูอย่างนี้ก็รู้เลยเนาะ
ตีเทือกแล้วไม่มีขวาง จากเรามากธรรมดาเราน้ำแช่สิบวันนี้ฟางปั้นแต่มันไม่หมดไง
อืม อ๋ออันนี้ก็คือเหมือนกับตัวนี้มาช่วยเนาะอ่านะครับก็ถือว่าโอเคมากๆเลย
อ่าครับอ่า ใช้ได้พ้นเลย ครับ
นะครับอ่ะนะครับแน่นอนแบบนี้ใช้ต่อไปฮะ
ใช้ต่อสิครับ
<laughs> โอเคครับผมณัฐพงษ์
<laughs>
พันทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากเลยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ